เสียบเสร็จแล้วเราก็ไล่
ล็อก
เบอร์ ล็อก ตัวนี้ ยังมียีลิกอยู่ ล็อกทั้งสองด้าน เบอร์จะดูเบอร์ก็ได้ครับมันจะมีเบอร์อยู่นะครับ ดูตามคู่มือมันก็ได้ อันนี้คือแผ่นนี้ โอเค เสียบริมสุด แล้วก็มาต่อมาแผ่นนี้
แผ่นนี้
สังเกตรูมันนะครับ
มีรูจะมีไอ้ตัวนี้จะไว้ข้างล่างตัวนี้จะไว้ข้างบน มันจะอยู่ลักษณะนี้
จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ
แล้วก็
แล้วก็
ตัวนี้
ตัวนี้ เสียบเข้าไป แล้วเราก็ล็อกเหมือนเดิม โอเค ขั้นตอนต่อไปมันจะออกมาเป็นรูปตรงนี้
นี่ ตัวนี้
ต่อไป ตัวเล็กๆเล็ก
สองตัว
สองตัวแผ่นเล็กสุด
สองชิ้น
สองแผ่นนะครับเป็น
จะขนาดเท่ากัน
ขนาดมันจะเท่ากัน จะเท่ากันเราจะใส่ข้างไหนก็ได้ ใส่แผ่นไหนก่อนก็ได้นะครับเข้ามาในร่องนี้ในรูนี้ตัว มันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไป อันนี้ตัวปิดฝา
สังเกตรู
สังเกตรูดูนะครับมันจะมีหก
แล้วอยู่ฝั่งทางนี้
ก็เอามาใส่ฝั่ง ประกบเลยครับ ได้แบบนี้ ไล่ล็อกให้หมดเลยนะครับ
ตัวนี้ไขควงสั้นตรงนี้เนี่ย
อยู่ข้างในตัวนี้อยู่ข้างในใช้ไขควงก็ได้นะครับ
ไขควงสั้น
เป็นไขควงสั้นก็ได้ ต้องล็อกครับ เสร็จแล้วจะได้ตรงนี้มา แบบนี้
ต่อไหน
หันมาทางนี้
ขั้นตอนต่อไป
อย่างนี้เลยพลิกขึ้นอย่างเงี้ยให้เขาดูง่ายๆแล้วก็พี่มาอยู่ฝั่งนี้เลย มีของ
ต่อไป
น็อตยาว
จะใช้น็อตยาวตัวนี้ นะครับ ยิงข้างหลัง
เอามือหมุนเข้าไปก่อน
ยิงเอามือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ
ให้มัน
ถ้ารู้สึกว่ามันดูดแล้วว่า นั่นคือเข้าร่องมัน มีทั้งหมด6ตัว8ตัวนะครับ แล้วก็ไล่ยิงเลย ยิงให้ครบ8ตัวเลยนะครับ ต่อไป เราได้แบบนี้มาแล้ว ก็ยกขึ้นมา ทับบนท็อปตัวนี้ตัวใหญ่ ที่มีโลโก้อยู่ครับ นะ จะได้แบบนี้ หันไปเลยได้ปะ
หืม
จับขึ้นออกไปอีก
ออกไปหน่อย
เนี่ยครับจะได้ตรงแบบนี้มา จะเป็นตรงนี้ ได้ตรงนี้มา
เอาพลิกเลย
เสร็จแล้วก็พลิกนะครับ พลิกหงายท้อง ตรงนี้มันจะมีรู สองรูสังเกตดูดีนะครับ เอาน็อต
จะใช้เป็นน็อตตัวนี้
จะใช้เป็นน็อตตัวยาว
เพื่อที่จะยิงยึด
เพื่อจะยึดกับตัวข้างบน
ไม้ตัวนี้
ดูรูดีๆนะครับ
มันจะมี
อย่าไปยิงรูผิดนะครับมันจะมีรูของเดือยอยู่
รูหลอก
ลองใช้มือหมุนดูก่อนก็ได้
ใช่
ใส่ให้หมดเลย มันจะมีรูน็อตอยู่นะครับ ตรงรางมันอีกตัวหนึ่ง จะได้รูปแบบนี้มา เป็นน็อตแบบนี้ นี้ โอเคครับแล้วก็ไล่ยิงเลยครับ ยิงเข้าไปลึกๆนะครับเพราะตัวนี้เขาทำมา เดี๋ยวน็อตมันหลบ
แตกไหมเนี่ย ไม่
พอเสร็จแล้วนะครับ
จะมี
จะมี
เสาเหล็กเลย
เสาเหล็กที่เหลืออยู่เนี่ยครับ เราก็ไล่ยิง ข้างหลังเหมือนเดิม
แต่จะมีรู
มันจะมีรู
รูเล็ก
เล็กๆเนี่ยครับ ชี้ เนี่ยครับรูเล็กๆอย่างนี้ ไล่ยิงให้หมด
มันจะมีอยู่1 2 3ข้างล่างนี้มีอยู่6รู
มันจะมีอยู่6รูนะครับ ใช้เสาเหล็กยิงนะครับ